ค่ะ สวัสดีปีใหม่ตรุษจีนค่ะ มากราบขอขมาแม่แล้วก็พร้อมกับเอาของขวัญของฝากจากพี่เบญจพรรณนะคะ มอบเห็ดหลินจือให้แม่ในช่วงปีใหม่เพิ่งมีโอกาสเอามาให้แม่วันนี้นะคะ ให้เห็ดชุดใหญ่เลยนะคะ ก็ขอพรจากแม่นะคะ
ขอให้กิจการรุ่งเรือง ร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา เหมือนน้ำบ่อทราย
ค่ะ
ขอให้ลูกมีความสุข
ขอให้มี
ขอให้มีความสุข ความเจริญ
ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ทุกๆ ท่านเลยนะคะ
เอา
โอเค แล้วก็ลูกพิมพ์เองก็มอบเห็ดหลินจือให้แม่อีกหนึ่งชุด แล้วก็ให้พี่สาวหนึ่งชุด พร้อมกับมอบเงินไว้ให้ด้วยนะคะ นี่เลย โอเคนะคะ ก็ขอให้แม่มีความสุขเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกตลอดไป ให้ลูกหลานตลอดไป
จ้า หวัดดี ตลกขึ้นมาอย่างนั้นอีก
ตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุวัดรอบเอวดูไหมจ๊ะ
เห็นไหมคะ คุณแม่
อายุ 86 เต็มแล้ว จะ 87 แล้ว
ทำยังไงถึงแข็งแรงอยู่ขนาดเนี้ยคะ
กินเห็ดหลินจือจ้ะ
โอ้โห เห็ดหลินจืออะไร
ของเด็กซิน
เออ ไหนเอามาดูซิ เป็นยังไง เอามาดู มาโชว์หน่อย
นี่ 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 นี่
ไหน โอ้ แม่กินมานานหรือยังคะ
กินมา 10 กว่าปีแล้ว
โอ้โห เห็นไหมคะ เมื่อก่อนแม่มีปัญหาสุขภาพทั้งเป็นเกาต์ เป็นลมบ่อยๆ เนาะ หลังจากได้เห็ดหลินจือแล้วแม่สุขภาพดี 10 กว่าปีมานี้แม่ไม่มีปัญหาในเรื่องโรคเกาต์อีกเลยนะคะ เข่าบวมไม่มีเลย
ไม่มีเลย
เมื่อก่อนพ่อต้องพาไปฉีดยาบ่อยๆ เลยนะคะ ทั้งเป็นลมบ่อยด้วย แต่ตอนเนี้ยได้เห็ดหลินจือก็ทำให้แม่มีคุณภาพชีวิตที่ดี ลูกๆ ก็ดีใจนะคะ รักเห็ดหลินจือแดกซินค่ะ รากและดอกหกสายพันธุ์นี้เลย
จ้า จ้า จ้า
ท่านใดสนใจสุขภาพดีนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ โอเคนะคะ